ก็วันนี้เรื่องสำคัญที่ฝากทางหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดนะครับ เรื่องแรกก็เรื่องการทำงานตามพระราโชบายของในหลวงเนี่ย นะครับ เรื่องหลักเศรษฐกิจนะครับ พอเพียงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องโคกหนองนาโมเดล เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ เรื่องที่สองที่ฝากวันนี้ก็คือเรื่องนโยบายของรัฐบาลครับ เรื่องโครงการเราชนะเนี่ยนะครับ เราก็ดำเนินการกันมาจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็คือดูแล พี่น้องที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนเนี่ยเราก็ลงทะเบียนให้อำนวยความสะดวกให้ก็ใกล้จะแล้วเสร็จผม
ส่วนเรื่องโควิดนะครับทำมาตรการผ่อนคลายแล้วครับ
โควิดนี่ตอนนี้ก็พิจิตรเรานะครับปลอดมาต้องห้าสิบกว่าวันละก็ ผมพูดคุยกับทางคณะกรรมการโรคติดต่อด้วยแล้วก็ทางท่านอำเภอว่าเดี๋ยวเดือนมีนาเนี่ย เราก็จะผ่อนคลายในเรื่องการทำกิจกรรมต่างๆให้มีชีวิตที่เป็นปกติสุขนะครับให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นแต่ก็ยังกาดไม่ตกนะครับก็ทุกๆจุดทุกๆแห่งที่ทำเนี่ยก็ยังต้องมีมาตรการทางสาธารณสุขนะครับ เรื่องการสวมหน้ากากนะครับเรื่องของการล้างมือเรื่องของการเว้นระยะห่างก็ยังคงต้องถือปฏิบัติแต่ก็สามารถจัดกิจกรรมได้มากขึ้นเพื่อจะได้ดูแลเรื่องเศรษฐกิจของเราให้ดีขึ้น ครับก็ เป็นสรุปนะครับอาจจะได้ไม่ครบถ้วนเพราะว่ามีเวลาที่จำกัด แต่ก็จะบ่งชี้เข้มงวดนะครับก็คือให้มีความคืบหน้าในทุกระยะนะครับ
ก็ก็อยากจะเรียนว่า หัวหน้าส่วนทุกท่านถ้า ลูกน้องของท่านมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้อง ให้มากระซิบแล้วผมจะไปจัดการให้
ผมได้รับทราบจากท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเมื่อวานเย็นเนี่ยว่า ล่าสุดเนี่ยเรามี ผู้ที่เข้าร่วมโครงการถึงห้าร้อยกว่ารายนะครับซึ่งสูงกว่าเป้าที่กระทรวงเกษตรมอบมาสมบูรณ์ในเรื่องของการเกษตรก็คือมีความพอเพียงมีทุกอย่างครับมีสี่รุ่นนะครับท่านผู้ว่าเก่าหนึ่งรุ่นในส่วนที่ไปสำรวจมา
แล้วก็ตอนนี้ขณะนี้ค่ะก็ทำเรื่องของการรื้อถอนเนี่ยขออนุญาตไปที่ส่วนกลาง แล้วก็ยังรอผลอยู่แต่ว่าก็ได้ให้คำแนะนำนะคะว่าในเรื่องของการรื้อถอนกับการจัดหาตัวผู้รับจ้างเนี่ยอยากให้ทำควบคู่กันไป ทางจังหวัดเองค่ะที่ที่ติดสัญลักษณ์ไฟเหลืองเนื่องจากว่างบประมาณเราเพิ่งได้รับมานะคะในวันที่ห้ากุมภาพันธ์
เพราะท่านรัฐมนตรีไปรับปากแล้วว่าจะฉีดให้เดือนละ สิบล้านสิบล้านคน เดือนละสิบล้านคนทั่วประเทศ เออถ้าเราไป